คิดดีทำดีมีคุณธรรม ผมผู้ใหญ่บ้านประหยัดรักประชานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าตาลประชาสันติ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย
การเป็นจิตอาสา การเป็นผู้นำชุมชน แล้วยังต้องมีจิตอาสาเนี่ยมันเหนื่อยมาก ท้อไหม
ถามว่าท้อไหม ทุกวันนี้ผมคิดว่าจากที่เราลงแรงทั้งแรงกายแรงใจลงไปเนี่ย สิ่งที่ทำให้ความท้อของเราแต่แรก มันหายไปก็ด้วยกำลังใจกับพี่น้องประชาชน ทำอะไรพี่น้องประชาชนร่วมมือถือว่านี่คือกำลังใจที่มาส่งเสริมให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นผู้นำถ้าไม่ทำก่อน เป็นผู้นำถ้าไม่มีคุณธรรม ผมเชื่อแน่ว่าไปไม่รอด